วรรคที่สองเรื่องที่สองธรรมเป็นเหตุให้ยศเจริญ พระพุทธภาษิต อุทานวโตสติมโต สุจิกัมมัสสะนิสัมมะการิโน สัญญาตัสสะจะธัมมชีวิโน อัปปมัตตัสสะยโสภิวัฒติ ยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีความเพียรมีสติมีการงานสะอาดใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำเป็นผู้สำรวม มีชีวิตอันประกอบด้วยธรรมและไม่ประมาท อธิบายความ ในที่นี้ได้ธรรมเจ็ดประการอันเป็นเหตุให้ยศเจริญคือความเพียรสติการงานอันสะอาดการใคร่ครวญก่อนทำความสำรวม ชีวิตอันประกอบด้วยธรรมและความไม่ประมาท ความเพียรนั้นคือสภาพอันตรงกันข้ามกับความเกียจคร้าน กล่าวคือความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในการทำงาน ในการประกอบการกุศล ความกล้าในการประกอบกิจอันชอบให้ลุล่วงไปด้วยดี มีความบากบั่นมั่นคงไม่ถอยหลังไม่ทอดธุระไม่เป็นคนอยู่เฉยโดยไม่ทำงาน สติคือความรอบคอบและความระวังจะทำจะพูดอะไรก็คิดโดยรอบคอบก่อน ระวังเกรงความผิดพลาดเพราะความผิดพลาดบางอย่างต้องใช้เวลาแก้นานจึงจะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ การงานสะอาดนั้นคือการประกอบการงานอันสุจริตเว้นงานที่ทุจริตผิดกฎหมายและศีลธรรมทั้งปวง ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำคือไตร่ตรองด้วยดีว่าเมื่อทำอย่างนี้ผลอะไรจะเกิดขึ้น เว้นการกระทำอันจักอำนวยผลเป็นทุกข์เสีย ประกอบกระทำแต่เฉพาะเหตุอันจักอำนวยผลเป็นสุขให้ ความสำรวมนั้นคือความสำรวมอินทรีย์ทั้งหกได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ไม่ให้ความยินดียินร้ายครอบงำได้ ชีวิตอันประกอบด้วยธรรม คือมีชีวิตอยู่อย่างแนบสนิทกับธรรม ไม่เหินห่างจากธรรม ระลึกถึงธรรมอยู่เสมอ ได้พบได้เห็นอะไรก็นำเข้าไปหาธรรม เทียบกับธรรม หรือน้อมธรรมเข้ามาใส่ตนอยู่เสมอ ความไม่ประมาทได้อธิบายแล้วในข้อที่หนึ่งแห่งอัปปมาทวรรคนี้ โปรดดูในที่นั้น ยศย่อมเจริญแก่บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมทั้งเจ็ดประการนี้ ยศนั้นท่านจำแนกไว้สามคือ หนึ่ง อิสริยยศความเป็นใหญ่ สอง เกียรติยศความมีเกียรติ มีคุณงามความดีมาก สาม บริวารยศความเป็นผู้มีบริวารมากและบริวารดี ยศที่กล่าวถึงในที่นี้ พระอรรถกถาจารย์ขยายความว่า ได้แก่ หนึ่ง โภคสมบัติ สอง ความนับถือ สาม ความมีเกียรติ และ สี่ ความสรรเสริญ เรื่องประกอบ กุมภโคสกะ กุมภโคสกะเป็นบุตรเศรษฐีเมืองราชคฤห์มีทรัพย์สี่สิบโกฏคือสี่ร้อยล้าน คราวหนึ่งอหิวาตกโรคระบาดหนัก อหิวาตกโรคในบาลีนั้นได้สอบสวนทางพจนานุกรมบาลีอังกฤษแล้ว ปรากฏว่าเป็นกาฬโรค ไม่ตรงกับอหิวาในความหมายของไทยเรา สัตว์เล็กๆตายก่อน ต่อมาจึงถึงมนุษย์ ในพวกมนุษย์ พวกทาสและกรรมกรก็ตายก่อน เจ้าของบ้านตายทีหลัง เมื่ออหิวาตกโรคจับเศรษฐีและภรรยา เขาทั้งสองมีหน้านองด้วยน้ำตา มองดูบุตรซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆ พลางกล่าวว่า ลูกเอ๋ย การหนีโรคชนิดนี้ท่านว่าต้องพังฝาเรือนไป เจ้าจงทำอย่างนั้นเถิด อย่าได้ห่วงใยพ่อและแม่เลย เมื่อยังไม่ตายก็จงกลับมาขุดเอาทรัพย์ซึ่งพ่อและแม่ฝังไว้สี่สิบโกดเลี้ยงชีพต่อไป เด็กน้อยเชื่อมารดา ร้องไห้ ไหว้ท่านทั้งสองแล้วพังฝาเรือนหนีไป ไปอยู่ณภูเขาลูกหนึ่งเป็นเวลาถึงสิบสองปีจึงกลับมา เมื่อเขากลับมาใครๆก็จำเขาไม่ได้ เพราะตอนไปยังเด็ก กลับมาเมื่อเป็นหนุ่มแล้ว มีหนวดและเครารุงรัง เขาไปตรวจดูที่ฝังทรัพย์ เห็นยังเรียบร้อยดีทุกอย่าง เขาคิดต่อไปว่า ใครๆก็จำเราไม่ได้ ถ้าเราขุดทรัพย์ออกใช้สอย คนทั้งหลายก็จะประหลาดใจว่า คนเข็นใจนี้ไปเอาทรัพย์มาจากที่ใด เขาจะพึงจับเราเบียดเบียนเรา อย่ากันนั้นเลย เราเก็บทรัพย์ไว้อย่างเดิมก่อน แล้วไปรับจ้างทำงานเลี้ยงชีพดีกว่า ตกลงใจดังนั้นแล้วกุมภโคสกะก็ออกหางานทำ ไปได้งานรับจ้างปลุกคนงานในที่แห่งหนึ่ง หน้าที่ของเขาคือตื่นแต่เช้ามืด เที่ยวปลุกคนงานให้ลุกขึ้น เตรียมเกวียน หุงต้มข้าวสวย ข้าวยาคู เป็นต้น เขาได้เรือนพักหลังเล็กๆ หลังหนึ่งอยู่คนเดียว รวมความว่ากุมภโคสกะไปได้งานเป็นแขกยาม เขาได้ทำหน้าที่นั้นอย่างดีที่สุดไม่บกพร่อง ไม่เคยนอนตื่นสาย เช้าวันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารได้สดับเสียงของเขา ธรรมดาพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้รู้เสียงสัตว์ทุกชนิด เมื่อทรงสดับเสียงกุมภโคสกะจึงตรัสว่า นั่นเป็นเสียงของคนมีทรัพย์มาก นางสนมคนหนึ่งยืนเฝ้าอยู่ณที่ใกล้ คิดว่า พระราชาคงมิตรัสอะไรเหลวไหลเป็นแน่ จึงรับสั่งคนผู้หนึ่งให้ไปสืบดู แต่ความจริงกลับปรากฏว่าเป็นเสียงของชายเข็นใจคนหนึ่ง รับจ้างเป็นแขกยาม คอยปลุกคนให้ตื่นขึ้นทำงาน พระราชาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วก็เฉยเสีย ในวันที่สองและวันที่สาม เมื่อทรงสดับเสียงของกุมภโคสกะก็ตรัสเช่นนั้นอีก นางสนมคิดว่า พระราชาไม่เคยตรัสอะไรเหลวไหลเลย จะต้องมีอะไรลี้ลับอยู่เป็นแน่ จึงทูลพระราชาว่า หากข้าพระองค์ได้ทรัพย์สักพันหนึ่ง ข้าพระองค์จักไปทำอุบาย เอาทรัพย์จากชายผู้นั้นมาสู่ราชสกุลให้จงได้ พระราชาพิมพิสารพระราชทานทรัพย์พันหนึ่งให้นางสนม นางและลูกสาวแกล้งแต่งตัวปอนๆ ทำทีเป็นคนยากจนไปยังถนนอันเป็นที่อยู่ของพวกคนรับจ้าง เข้าไปขอพักอาศัยในเรือนหลังหนึ่ง แต่เจ้าของบ้านปฏิเสธว่ามีคนอยู่มากแล้ว ให้ไปขออาศัยกุมภโคสกะซึ่งอยู่คนเดียว นางสนมได้ไปขออาศัยอยู่กับบ้านกุมภโคสกะ เขาปฏิเสธหลายครั้ง แต่นางก็อ้อนวอนจนได้ กุมภโคสกะยอมให้พักอย่างเสียไม่ได้ วันรุ่งขึ้น เมื่อกุมภโคสกะจะออกไปทำงานนอกบ้าน นางได้ขอค่าอาหารไว้สำหรับทำอาหารให้ ไม่ต้องก็ได้ ฉันทำกินเองก็ได้ ฉันทำกินของฉันเองมาตลอด กุมภโคสกะบอกปัด แต่เธออ้อนวอนเอาจนได้ แต่ไม่ได้ใช้ทรัพย์ของกุมภโคสกะไปซื้อหาอะไร เพียงสักแต่ว่ารับไว้เท่านั้น นางได้ไปซื้อข้าวสารอย่างดี เครื่องครัวและอาหารอย่างดี มาปรุงอาหารให้อร่อยอย่างชาววัง อาหารนั้นมีรสเลิศควรแก่พระราชาเสวย เมื่อกุมภโคสกะกลับมาได้ลิ้มรสอาหารเช่นนั้นก็ชื่นชมเบิกบาน นางรู้อาการนั้นแล้วจึงขอพักต่อไป คราวนี้กุมภโคสกะอนุญาตด้วยความพอใจ นางได้หุงต้มอย่างดีให้กุมภโคสกะและขอพักอาศัยยืดเยื้อเรื่อยมา นางวางอุบายเพื่อให้กุมภโคสกะตกหลุมรักกับบุตรีของตน จึงแอบตัดเชือกเตียงของกุมภโคสกะซึ่งเป็นเตียงโครงไม้ถักด้วยเชือก จนเขานอนไม่ได้ เมื่อกุมภโคสกะถามก็บอกว่าพวกเด็กเข้ามาเล่นจนเตียงขาด เมื่อกุมภโคสกะบอกว่าเขาไม่มีที่นอนแล้วจะทำอย่างไร นางจึงให้ไปนอนกับบุตรีของตน ทั้งสองได้สังวาสกันตั้งแต่คืนนั้น กุมารีร้องไห้ ร้องไห้ทำไมจ้าหนู ผู้เป็นแม่ถาม กรรมอย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วค่ะแม่ กุมารีบอก ช่างเถอะลูก เจ้าทั้งสองเหมาะสมกันดีแล้ว กุมภโคสกะมีเมียเพราะเชือกเตียงขาดแท้ๆ ต่อมาอีกสองสามวัน นางสนมส่งสารไปถึงพระราชาว่า ขอให้มีพระบรมราชโองการ ให้จัดงานมหรสพในย่านถนน พวกรับจ้างทำงานคนใดไม่จัดทำมหรสพในเรือนคนนั้นจะต้องถูกปรับ พระราชาทรงมีพระบรมราชโองการอย่างนั้น นางจึงพูดกับกุมภโคสกะว่า พระราชารับสั่งให้มีมหรสพทุกบ้านเรือน ใครไม่ทำจะถูกปรับ พวกเราจะต้องทำตามพระบรมราชโองการขัดขืนไม่ได้ กุมภโคสกะบอกแม่ยายว่าเขาทำงานรับจ้างก็เพียงได้อาหารรับประทานมื้อมื้อเท่านั้น จะเอาเงินที่ไหนมาจัดงานมหรสพ แม่ยายบอกว่า ลูกเอ้ย ธรรมดาผู้อยู่ครองเรือนต้องเป็นหนี้บ้าง เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าไม่มีก็ไปยืมใครมาก่อน ใช้หนี้เขาทีหลังก็ได้ ไปเถอะ ไปยืมมาสักหนึ่งกหาปณะหรือสองกหาปณะก็พอ กุมภโคสกะติเตียนแม่ยาย พึมพำพลางออกจากบ้านไปนำกหาปณะที่ฝังไว้มาหนึ่งกหาปณะแล้วมอบให้แก่แม่ยาย นางได้แอบส่งกหาปณะนั้นไปถวายพระราชา พอล่วงไปสองสามวัน นางก็ให้พระราชารับสั่งให้มีมหรสพอีก กุมภโคสกะต้องไปนำกหาปณะมาหนึ่งกหาปณะอีก นางได้ส่งกหาปณะนั้นไปถวายพระราชาเช่นเคย ต่อมาอีกสองสามวัน นางได้ส่งข่าวไปขอให้พระราชาส่งคนมารับกุมภโคสกะเข้าไปในพระราชนิเวศ พระราชาได้ส่งราชบุรุษมาแล้ว พวกราชบุรุษมาที่ถนนอันเป็นที่อาศัยอยู่ของพวกคนรับจ้าง ถามหากุมภโคสกะ เมื่อพบตัวแล้วจึงบอกว่า มาเถิดนายมากับเรา พระราชารับสั่งให้นายเข้าเฝ้า กุมภโคสกะไม่ปรารถนาจะไป บอกว่า พระราชาไม่เคยรู้จักตัวเขาเรื่องอะไร จึงรับสั่งให้เข้าเฝ้า เมื่อไม่ยอมไปโดยดี พวกราชบุรุษก็ฉุดไปโดยพลการ นางสนมเห็นดังนั้นจึงทำทีเป็นขู่ตะคอกราชบุรุษว่า พวกนี้ไม่มีมัญญาตไม่สมควรฉุดบุตรเขยของตนอย่างนั้น แล้วหันมาปลอบกุมภโคสกะว่า ไปเถิดลูก เมื่อถึงพระราชวังแล้วแม่จะกราบทูลพระราชาให้ตัดมือตัดเท้าคนพวกนี้เสีย นางได้รีบพาบุตรีล่วงหน้าไปก่อน เมื่อถึงพระราชวังก็รีบเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวสมัย แต่งแบบชาววัง ยืนเฝ้าพระราชาอยู่ณส่วนหนึ่งอันเหมาะสมแก่ตน กุมภโคสกะถูกฉุดกระชากลากถูมาเฝ้าพระราชาจนได้ พระราชาตรัสถามว่า กุมภโคสกะหรือ พะยะค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าชื่อกุมภโคสกะ ทำไมเจ้าจึงปกปิดทรัพย์เป็นอันมากไว้ ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีทรัพย์พะยะค่ะ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจน หาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้าง เจ้าอย่าลวงเรากุมภโคสกะ เรารู้ว่าเจ้ามีทรัพย์ เสียงของเจ้าบอก ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนจนไม่มีทรัพย์พระเจ้าข้า นี่กหาปณะของใคร พระราชาตรัส พลางชูกหาปณะให้ดู กุมภโคสกะจำกหาปณะของเขาได้ ตกใจคิดว่ากหาปณะนี้มาถึงพระหัตถ์ของพระราชาได้อย่างไรหนอ มองดูทางโน้นทางนี้จึงได้เห็นหญิงทั้งสองแต่งกายสวยงามอย่างชาววัง ยืนเฝ้าอยู่ริมพระทวารห้อง เขาจึงเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตลอด พระราชาตรัสถามต่อไปว่า พูดไปเถอะกุมภโคสกะ ทำไมเจ้าจึงทำอย่างนี้ ทำไมเจ้าจึงปกปิดทรัพย์เป็นอันมากไว้ กุมภโคสกะเล่าความคิดของตนให้พระราชาทรงทราบโดยตลอด แล้วสรุปว่า เพราะข้าพระพุทธเจ้าไม่มีที่พึ่งจึงปกปิดทรัพย์ไว้ ก็คนอย่างเราไม่ควรเป็นที่พึ่งของเจ้าหรือ ควรพระเจ้าข้า ถ้าอย่างนั้นทรัพย์ของเจ้ามีเท่าไหร่ มีสี่สิบโกฏคือสี่ร้อยล้านพระเจ้าข้า ควรเอาอะไรไปขนมา เกวียนพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งให้เอาเกวียนไปขนทรัพย์ของเขามากองไว้หน้าพระลานหลวง รับสั่งให้คนในเมืองราชคฤห์มาประชุมกัน แล้วตรัสถามว่า ในเมืองนี้ใครมีทรัพย์เท่านี้บ้าง ไม่มีเลยพระเจ้าข้า ราษฎรทูล ควรทำอย่างไรกับกุมภโคสกะ ควรยกย่องเขาพระเจ้าข้า พระราชาทรงแต่งตั้งตำแหน่งเศรษฐีให้กุมภโคสกะ พระราชทานบุตรีของนางสนมนั้นให้เป็นภรรยา แล้วเสด็จไปสำนักพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยกุมภโคสกะนั้น ถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นี่คือกุมภโคสกะ เศรษฐีคนใหม่ของข้าพระองค์ คนมีปัญญาอย่างนี้ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นเลย มีทรัพย์ถึงสี่สิบโกฏก็ไม่มีอาการเย่อหยิ่ง อวดตน ไม่มีความทะนงตัว ทำตนประดุจคนเข็นใจ นุ่งห่มผ้าเก่าๆ ทำงานรับจ้างอยู่ที่ถนนอันเป็นที่อาศัยอยู่ของพวกคนรับจ้าง และแล้วพระราชาทรงเล่าเรื่องทั้งปวงถวายให้พระศาสดาทรงทราบ สรุปลงว่า คนมีปัญญาเห็นปานนี้ข้าพระองค์ไม่เคยเห็น พระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร ชีวิตของคนผู้เป็นอยู่อย่างกุมภโคสกะ ชื่อว่าประกอบด้วยธรรม มีความสุขความเจริญเป็นผล ส่วนโจรกรรมเป็นต้น เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนบีบคั้น ย่อมมีความทุกข์เป็นผล ในคราวเสื่อมทรัพย์ การประกอบอาชีพ เช่น ทำนาและรับจ้าง ชื่อว่าเป็นการกระทำอันประกอบด้วยธรรม ความเป็นใหญ่หรือยศ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียร บริบูรณ์ด้วยสติ มีการงานบริสุทธิ์ ใคร่ครวญด้วยปัญญาแล้วจึงทำ สำรวมระวังกายวาจาใจด้วยดี เลี้ยงชีวิตโดยธรรมไม่ประมาท ดังนี้แล้วตรัสย้ำพระพุทธภาษิตว่า อุฏฐานวโตสติมโตเป็นต้น ดังได้อธิบายมาแล้วแต่ต้น